สวัสดีครับ ลุงจงป้าเสริมมาแล้วครับ มื้อนี้ก็มาแบบมืดๆคือเก่าครับ เปิดไฟแล้ว ก็ มื้อสองมื้อก็ ไปตลาดนัดซุมื้อเนาะครับเนาะมีภารกิจต้องไปตลาดต้องไปตลาดยามมื้อแลง <laughs> ธุรกิจหลาย <laughs> โอ้ลุงจงนี่ธุรกิจหลายอีหลีครับเนาะแต่ละมื้อ
เดินสาย
เดินสายครับ เลิกงานก็เลิกงานก็กะซ่าก็หมู่ <laughs> เลิกงานมาแล้วก็ต้องออกไปข้างนอกอีกเนาะพาป้าเสริมไปตลาดนัดคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็มากับ สีสันครับแต่ว่าบ่แม่นสงกรานต์เด้ <laughs> เอาลุงจงสิไปเล่นสงกรานต์บ่สิว่า อ่าใส่ยามใดก็ได้ตัวเนาะเสื้อเจ้าของ <laughs> ประมาณนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เอางานมาฝากเพื่อนๆคือเก่าครับคือเก่า คือเก่า ก็บ่มีหยังเนาะ ก็เงินคืองานงานคือเงินอยู่ช่วงนี้เนาะลุงจงก็อยู่กับงานเนาะครับ ทำงานอยู่ช่วงนี้ก็เป็น คนทำงานมีคนมีงานมีการอยู่ <laughs> คนมีงานมีการเนาะครับ ก็เอางานมาฝากเพื่อนๆคือเก่าล่ะครับเหมือนเช่นเคยเอางานมาฝาก ก็เป็นงานแบบมีสาระแน่ บ่มีสาระนั่นละหลายเนาะ <laughs> โอ้ยก็สิเอาสาระหยังกับลุงจงเนาะลุงจงก็ ความรู้งูงูปลาปลาหมดปัญญาจะเราเรียนต่อเนาะครับเนาะ เอาเป็น งานนี่ละมาฝากเพื่อนๆลุงจงนี่สารพัดงานอยู่แล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆเป็นงานแบบใดเป็นงานอีหยังในคลิปนี้ ไปเบิ่งพร้อมๆกันกับลุงจงเลยครับ ไปกันเลย ถนน ข้างนอก ทางเข้าฟาร์มครับ พอดีสายไฟขาดครับ สายไฟขาดอยู่หมองอ่าเนี่ยตรงแหลก สายไฟขาด เป็นสายไฟลอยครับสายไฟลอยคือสายไฟที่ใส่แสงสว่างตอนกลางคืน สิบ สิบอ่า สายไฟที่มาใส่ก็ไฟลอยตัวนี้ครับ ไฟลอยตัวนี้เนาะ ไฟลอยอยู่ตามเสา แสงสว่างทางเขาฟาร์มตอนกลางคืน พอดีเมื่อคืนนี้มันช็อต ช็อตขาดวันนี้ลุงจงก็เลยสิขึ้นไป ต่อใหม่ สาเหตุก็น่าสิเป็นที่อ่าห้อยต่อห้อยที่ เขาเข่าสายไฟ มันหลวมนะครับมันเฮ็ดให้ช็อตขาด นี่ลุงจงก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วก็มี สายไฟสิมาต่อ กรรไกร แล้วก็ทีฟอร์มเอามาดึงแล้วก็เชือก อุปกรณ์ปีนเสา มี ตัวปีนเสาแล้วก็ safety นะครับเดี๋ยวลุงจงจะขึ้นไปเปลี่ยนขึ้นไป ทำการซ่อมเนาะ แล้วก็ตัว ช่วยในการดึงก็คือ เอาลูกน้องมาสองคนซอย ซอยดึง เดี๋ยวขึ้นไปเบื้องภาพบรรยากาศน้ำลุงจงถึงเนาะ ตามไปเลย สาเหตุก็คือตรงนี้ครับสายที่ สายที่เอาไปใส่กับหลอดไฟนี่ มันอาจจะหลวมเนาะคือจังอันนี้ประมาณ คือจังอันนี้เนาะประมาณเดียวกัน ถ้ามันหลวม <coughs> ถ้ามันหลวมก็มันสิช็อต อันนี้ก็น่าจะหลวมครับหลวมแล้วก็ช็อต ช็อตก็เลยเฮ็ดมันขาดเฮ็ดให้สายขาด แล้วลุงจงก็สิต่อใหม่ ต่อแบบนี้นะครับเนาะ ต่อพันแบบนี้เลย นี่ต่อพันแบบนี้เลย แล้วก็ใช้เทปพัน ฝั่งนี้ก็ พันคือกันแต่ว่าต้องเอาที่ฟอร์มซอยที่ฟอร์มดึงจากนี่มานี่มาล็อกนี่ไว้เพราะว่ามันสิมีน้ำหนักเนาะ ห้อยต่ออาจห้อยต่ออาจสิรับน้ำหนักบ่ไหวก็ต้องเอาที่ฟอร์มมาดึงซอย สองทางด้านนี้ก็ใส่ที่ฟอร์มรัด ซอยกำลังอีก ซอยดึงอีก ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็ลุงจงก็สิพันแบบนี้เลย แบบนี้เลย แบบนี้เลยอันนี้ต่อแล้วต่อพันกันแล้วแล้วก็สิใส่ทีฟอร์มอยู่จังซี่นะครับฝั่งนี้เพื่อซอยแรงอีกแรงหนึ่ง อันนี้ก็ลุงจงพันเทปแล้วก็สิใส่ทีฟอร์มรัดอีกเที่ยนึง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ อ่าเมื่อพันเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สิ เป็นอันว่าใส่งานได้เพราะว่าสายไฟตัวที่มันขาดที่มันช็อตมันขาดลุงจงก็เอามาพันใส่นี่แล้วเนาะ พันใส่นี่แล้วบัดนี้ก็บ่ขาดแล้ว ใส่งานได้เดี๋ยวก็สิมาปอก ตัวนี้ย้ำใหม่ ปอกตัวนี้ออกย้ำใหม่ ประมาณนี้นะครับเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้โอเค พอแล้วเรียบร้อยโอเค thank you ก็จบคลิปแค่นี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าลุงจงสิเอางานหยังมาฝากเพื่อนๆอีก เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันใหม่ครับ ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ลุงจงก็เอางานมาฝากเพื่อนๆคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าที่จริงแล้วก็ สายไฟนี่อยากให้ดีอยากให้อยากให้มันมีน้ำรับรับแรงรับน้ำหนักได้ก็เพราะว่าตัวสายไฟเองมันสิมีน้ำหนักเนาะครับเนาะ ก็อยากให้ดีก็ใส่เอ่อแคมทองเหลืองรัด แคมทองเหลืองรัด อ่ามันสิมันมันสิแน่นเนาะครับมันสิแน่นแล้วมันก็สิรับรับน้ำหนักได้ดีเนาะครับเนาะแต่ว่าลุงจงเอาความเร็วแล้วก็ เอาความเร็วแล้วก็มันอ่าคล้ายๆว่าสายไฟสายไฟสายไฟไอ้ที่มันขาดเนี่ย มันบ่ได้ใช้ มันบ่ได้ใช้เป็นเวลานานแบบสายไฟทั่วไปนะครับ มันเป็นแค่ไฟลอยไฟลอยที่ใช้เฉพาะแสงสว่างตอนกลางคืนเปิดกลางคืนปิดกลางวันจังซี่นะครับเนาะ ก็ลุงจงก็เลยใช้แบบอ่าง่ายๆ เอา ตัวของมันเองเนี่ยพัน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 แล้วก็จังเอาเทป พันตามในภาพเนาะครับเนาะ เอา นั่นละเอาความรู้เล็กๆน้อยๆเท่าที่เจ้าของเฮ็ดได้นะครับ เท่าที่ลุงจงเฮ็ดได้เท่าที่ลุงจง พอเฮ็ดได้แล้วก็เอามาบอกเพื่อนๆว่า เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ อ่ามันว่ามันสายไฟเป็นเมน เมนที่ไปใช้กับเครื่องไฟฟ้า ประจำแบบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงจั่งซั้นเนาะอันนี้มันใช้แค่ยามกลางคืนแล้วก็ปิดยามเว็น ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆครับอ่า มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมเข้ามา คอมเมนต์ อ่าบอก กล่าวเล่าสิบกันเนาะครับเนาะว่าเป็นจั่งใดลุงจงเอ่อเฮ็ดอยากเบิ่งงานลุงจงแบบนั้นแบบนี้อยากเบิ่งอันนั้นอันนี้อยากมีความรู้จั่งซั้นจั่งซี้ก็ คอมเมนต์มาบอกลุงจงได้นะครับเด้อลุงจงก็สิพยายามเสาะแสวงหางานมาฝากเพื่อนๆเนาะ ความรู้บ่มีดอกครับอ่าความความรู้ เท่าหางอึ่ง
งูปลาปลา
โอ้งูงูป่าป่าหมดปัญญาจะเล่าเรียนต่อคือเพิ่นว่าล่ะเนาะประมาณนี้เนาะครับเนาะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้กับลุงจงกับกับป้าเสริมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกคอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าสิเอาหยังมาเอางานหยังมาฝากเพื่อนๆก็คอยติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งสีดำไว้เด้อลุงจงลงคลิปไปก็ อ่าสิได้รับการแจ้งเตือนแล้วก็สิได้เบิ่งคลิปก่อนหมู่ <laughs> อ่าเลี้ยงโคให้นำเด้อครับเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ